สวัสดีกันค่ะเพื่อนๆคะสวัสดีอีกครั้งกับแม่ใหญ่แมว สวัสดีกับยายแมว in Finland อีกครั้งค่ะเพื่อนๆทำขนมกินง่ายๆค่ะเพื่อนๆวันนี้ ใครจะมีกระทะแบบถูกต้องกับกระทะแบบนี้ได้หมดนะคะส่วนยายแมวยายแมวใช้ นี่ค่ะ พี่แมวเราใส่กระทะเฮ็ดกับข้าวเฮานี่ละ ผสมแป้ง ผสมแป้งอัน ผสมแป้งไอ้สาลีไข่สองฟองตีไข่ผสมนมก่อนนะคะใส่เกลือลงไป ใส่เลวินเนาะเลวินกับผงฟูเนาะใส่เลวินลงไปหน่อยนึง หนึ่งช้อนชาก็ได้นะคะครึ่งช้อนชาก็ได้ เอาง่ายๆแป้งสี่ถ้วยไข่สองฟอง นมก็ครึ่งกล่องไปเลยค่ะ ตีผสมกัน จากนั้นนะคะ ก็รอแป้งเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่ง ก็มาเตรียม ทำกระทะเตรียมอะไรกันก็ใส่เนยเรามีเนย ซื้อเนยมาไว้ทาก่อนลงกระทะก่อนที่เราจะเทแป้งลง ยายแมวก็อาจจะทำคลิปได้ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะเพราะแก มือหนึ่งถือมือหนึ่งทำ <laughs> ค่ะ ส่วนผสมของแป้งก็มีแป้งสาลีแหละค่ะสี่ถ้วยเล็กๆนะคะ แล้วก็นมครึ่งกล่อง นมครึ่งลิตรใหญ่เนาะ ไข่สองฟองเกลือ หยิบมือหนึ่ง ผงฟูก็ครึ่งช้อนชา แล้วก็ อะไรล่ะวานิลาน้ำตาลวานิลานะคะ ตีผสมให้เข้ากันทิ้งไว้สักสิบห้านาที แล้วค่อยมาทำลงกระทะ เนี่ยค่ะขนมง่ายๆแพนเค้กบ้านเรานี่แหละเพื่อนๆเลย ที่นี่เขาก็จะเรียก lettu ไปเนาะ lettu ฤดูร้อนเนี่ยค่ะกินดีแล้วก็กินกับแยมนะคะ เวลารับประทานก็เอาแยมทาป้าเลยใส่แยมลงไปเยอะๆนี่ความชอบก็คล้ายๆโรตีเนาะ ความชอบอยากได้กรอบแค่ไหนแล้วก็ทำตามใจเราเนาะพลิกไปพลิกมา เนี่ยค่ะ พ่อบ้านชอบมากเทวดาที่บ้านชอบชอบกับเพื่อนๆยายแม่ก็ ต้องทำบ่อยๆเนาะรับแขกด้วย ไม่มีขนมอะไรก็อันนี้แหละค่ะรับแขกกับกาแฟ กระปุกแยมใหญ่ๆแยมกระปุกใหญ่ๆเพื่อนๆ แยมกระปุกใหญ่ๆใส่ลงไปเพื่อนๆเอ้ยเวลารับประทานเนี่ย แยม กินเข้าไปอยากได้รสอะไรก็กินเข้าไป นี่พ่อใหญ่แกตักของแกคนเดียวนี่ ทาแยมลงไปนะคะเพื่อนๆใส่แยมอันนี้เป็นวัตถุเนาะวัตถุก็เหมือนเชอรี่เรานี่แหละ ลูกเชอรี่เรานี่แหละเนาะ นี่ค่ะอร่อย ทาแยมแล้วก็กินกับกาแฟโอ้ยเพื่อนๆเลยวันนี้ทำ lettu lettu แบบในครัวนะคะไม่ได้ทำในสวนไม่ได้ทำในมึกกีนะคะ ไม่ได้ทำในกระท่อมนอกบ้านไม่ได้ทำกระทะแบน ยายแมวทำด้วยกระทะเทฟลอนค่ะ ให้เพื่อนๆไปทำกินกันเนาะสนุกสนานนะเนี่ยเป็นกิจกรรมกับครอบครัวพาเด็กๆทำสนุกดีค่ะเนี่ยค่ะ พองแล้วเป็นภูเขาแล้ว ทางนี้ได้ยังโอ้ใกล้แล้วเอาทางนี้ลงอีกจักรอบนึง เหมือนโรตีเนาะใครชอบนมใครชอบนมนมตามะลิบ้านเราก็ซื้อ ใส่นมไป แล้วก็ตักสตรอเบอรี่ลูกผลไม้รากไม้อะไรใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆใครชอบอะไรก็ใส่ใส่กล้วยด้วยก็ได้ใส่ช็อกโกแลตก็ได้ ใส่ช็อกโกแลตแบบบีบอะเนาะโอ้ยเพื่อนๆเดี๋ยว กินกันนี่นะคะเพื่อนๆนะ นี่แหละค่ะ ก็อยากให้น้องๆเห็นเพื่อนๆเห็น เผื่อมีใครอยากทำกินกิจกรรมในครอบครัวพาลูกๆทำ ทำให้สามีกินฤดูร้อนเนี่ยเข้าท่าดีดิ มีเพื่อนฝูงมาเยี่ยมก็พอได้กินก็กาแฟเนาะ ตอนรับแขกนะ มันโรตีเลยค่ะ นี่เด็ แล้วนั่นเราก็เอาเนยมาทากระทะก่อนแล้วเราก็ตักลงไป นี่ยายแมวก็เอามาวางไว้นี่แล้ว ยายแมวก็จะเอาเนยมาทาค่ะนี่ เนยมายายแมวก็จะกิ้งกิ้ง กิ้งเนยก่อนเหมือนแพนเค้กขายหน้าโรงเรียนเด็กน้อยบ้านเรานั่นแหละค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆยายแมวก็ทา เนยก่อนแล้วยายแมวก็ตักแป้งลงไป คนๆแป้งก่อนแล้วเราก็ตักแป้งลงไป กระบวยหนึ่ง โอเค <laughs> เนี่ยค่ะเหมือนเหรียญเฮียนน้อยเลยเพื่อนๆเลยเหรียญเฮียนน้อยเดี๋ยวนี้ไม่ใหญ่แมวแกเหรียญเฮียนน้อยเองขายของอยู่คนเดียว นี่เราอยากได้เราอยากได้กรอบแค่ไหนเราก็เอาตามใจเราเนาะ ไปสี่แผ่นแล้วตอนนี้ ก็ทำพะเนินเทินทึกนี่แหละ ทาเป็นชั้นๆก็ได้นะเพื่อนๆทาแยมเป็นชั้นๆแล้วก็ตัดออกมาเหมือนเค้กอ่ะ โอ้ยเพื่อนๆเลยมันนุ่มค่ะเป็นแผ่นนุ่ม แผ่นมันนุ่ม ไฟปานกลางค่ะหรือจะเอาเร่งไฟก็ได้เลขสามก็ได้แต่ว่ายายแมวเอาเลขสองครึ่งเนาะ นี่แหละค่ะ ทำตีนกันนะคะ Lettu lettu ja hillo lettu ja hillo <laughs> แพนเค้กดีๆนี่แหละค่ะแล้วก็แยมผลไม้ตักใส่ลงไปหรือช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลตแบบบีบเป็นหลอดเนาะบ้านเราก็มีแล้วก็น้ำผึ้งก็ได้ หรือกล้วยใส่ลงไปใครชอบอะไรเหมือนร้านที่เขาทำขายนั่นแหละค่ะเพื่อนๆทำได้เลยใครชอบกรอบก็เอาแห้งๆนะคะทำแห้งๆขอบคุณที่ติดตามยายแมวนะคะขอบพระคุณมากค่ะ กดไลค์กดแชร์ของยายแมวด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ขอให้รับชมอย่างมีความสุขนะคะ นี่ยายแมวแกก็จะมาดูเดี๋ยวนี้ ได้หรือยังโอ้ได้แล้วแกก็พลิกเห็นไหมล่ะ <laughs> สนุกเก่งเด็กเพื่อนดูจ้ะ เนาะมันขายของเหรียญเฮียนน้อยเลยเพื่อนๆเอ้ยนี่น่ะทำเด้อ สนุกบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ